بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبهم نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته สำหรับวันนี้นะครับก็ในวิชาอัลฮะดีษเราก็จะได้มาต่อกันในครั้งที่แล้ว ซึ่งครั้งที่แล้วเราก็จบไปแล้วนะครับในหะดีษที่สอง และก็วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันในหะดีษบทที่สามนะครับ ในหน้าที่สามหะดีษบทที่สาม ในช่วงสุดท้ายของหน้าที่สามนะครับหะดีษยังกะติกอ ยังกะติกอคือที่สามหะดีษที่สามนะครับวันนี้ ก็มีใจความว่า ซีละตุรรอฮิมิวะฮุสนุนคุลุกี วะฮุสนุนจิวาริ ยุอัมมิรนะ ยุอัมมิรนะดิยาระวะยะซิดนะฟิลอามาริ รอวาฮุอะห์มัด เรามาดูนะครับใจความหะดีษว่าอะไร เราก็จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็คือแปลในตัวบทมาลายูเลยแปลในภาษามาลายูแล้วเราก็จะไปเทียบดูในภาษาอาหรับนะครับว่าตรงกับคำไหนเราก็จะได้ศัพท์อาหรับและมาลายูไปในตัวด้วยนะครับ อ่าเรามาดูครับซิลาตุรรอฮิมิอ่าอารุตียา อารุตีความหมายยาของมันของมันก็คือของหะดีษบทที่สามนั่นเองนะครับ บารุฮูบง บารุฮูบงรอฮีมอ่า บารุฮูบงฮูบงเนี่ยแปลว่าการเชื่อมต่อนะครับตรงนี้ก็หมายถึงการสานสัมพันธ์นั่นเอง อ่าสานสัมพันธ์อะไรครับรอฮิมก็คือ อ่าญาติพี่น้องหรือว่าเครือญาติของเรานะครับ อ่า บารุฮูบงก็คืออะไรครับศิละ ศิละตุรรอฮิมก็แปลว่าบารุฮูบงรอฮิมอ่า บารุฮูบงรอฮิมการสานสัมพันธ์การเชื่อมต่อสานสัมพันธ์ต่อญาติพี่น้องของเราเนี่ย elok perangai อ่า elok แปลว่าสวยงามหรือว่าดีงาม อ่า perangai ก็คืออุปนิสัยหรือว่ามารยาทก็ตรงกับภาษาอาหรับข้างหน้าว่าอะไรครับอ่าก็คือฮุสนุนคูลูกีนั่นเองนะครับ อ่าต่อมาคำต่อมาดาน ดานแปลว่าและ แอเลาะผ่านมาแล้วคำเดียวกันกับคำนี้ก็คือสวยหรือว่าดีงามนั่นเองนะครับ อ่าสวยหรือว่าดีงามดานและ สวยงามหรือว่าดีงามในเรื่องของบารจีรอนบารจีรอนก็คือการเป็นเพื่อนบ้านนะครับ อ่าการเป็นเพื่อนบ้านก็คืออะไรครับ ข้างหน้าที่ผ่านมาก็คือ อะไรครับนี่เลยฮุสนุนจิวารี อ่าคือฮุสนุนจิวารีก็มีใจความว่าแอเลาะบารจีรอนนะครับ อ่าทั้งสามอย่างผ่านมามีอะไรบ้างครับอ่าก็คือการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนบ้านของเราการมีอ่าอุปนิสัยหรือว่าจรรยามารยาทที่ดีงามและประการที่สามสำหรับหะดีษบทนี้ก็คือการที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับ อ่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นทำไมครับอีตูนั้นกะซะมูวอยากะซะมูวอยาก็คือทั้งหมดยาก็คือกลับไปหาที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งสามอย่างเลยนะครับทั้งสามอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดนั้นก็คืออะไรล่ะการเชื่อมสานสัมพันธ์ต่อเพื่อนบ้านการมีอุปนิสัยจรรยามารยาทที่ดีงามและการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีทั้งหมดทำไมครับมาระไมกัน อ่าระไมเนี่ยระไมว่าชีวิตการมีชีวิตชีวาคือมาระไมกันก็คือจะทำให้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมา ทำให้มีชีวิตชีวาก็คืออะไรครับอ่ายูอัมมิรนะนี่เลยยูอัมมิรนะ อ่าดอมีรในดอมีรในคำนี้ก็คือหุนนะหุนนะนี่ก็กลับไปหาทั้งสามประการก็คือซิละตุรรอฮิมวะฮุสนุนคุลุกีวะฮุสนุนจิวารี นะครับทั้งหมดเลยทั้งหมดเนี่ย อะไรครับทำให้มีชีวิตชีวาทำอะไรให้มีชีวิตชีวาครับกำปงกำปงก็คืออะไรอ่าอาจจะเป็นศัพท์ที่คุ้นกันแล้วกำปงกำปงนู้นกำปงนี้ก็คือหมู่บ้านนะครับ อ่ากำปงหมู่บ้านที่อยู่อาศัยฮาลัมมันก็เช่นเดียวกัน กำปงฮาลัมมันเนี่ยเป็นคำรวมไปเลยก็คืออ่าหมู่บ้านนะครับ ฮาลัมมันคือความหมายเดียวกับกำปง อ่าก็คือหมู่บ้านหรือว่าที่อยู่ที่ตำบลชุมชนอะไรก็ว่าไปอาจจะทำให้ชุมชนของเราเนี่ยหรือว่าหมู่บ้านของเราเนี่ยมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับด้านและ บารตัมบออ่าบารตัมบอก็คือเพิ่ม เพิ่มพูนมีการเพิ่มพูนอะไรครับปัญญังปัญญังเนี่ยแปลว่ายาวอุมูรก็คืออายุไขนั่นเอง อ่าแปลใจความรวมของหะดีษบทนี้ก็คืออะไรครับหะดีษที่ว่าภาษาอาหรับว่าอะไรซีลาตุรรอฮิมีวะฮุสนุนคุลุกีวะฮุสนุนจิวารี ยูอัมมิรุนัดดิยาระวะยะซิดนะฟินอามาริรอวาฮุอะห์มัด อ่าเดี๋ยวเราจะต้องท่องกันด้วยนะครับหะดีษที่ผ่านมาแต่ละบทที่เราเรียนเนี่ยจะต้องท่องด้วย อ่าก็คืออะไรครับการเชื่อมสานสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านของเราอ่าการเชื่อมเชื่อมสานสัมพันธ์ต่อญาติพี่น้องมิตรสหายของเราการมีอุปนิสัยจรรยามารยาทที่ดีและการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะทำให้หมู่บ้านและชุมชนที่เราอาศัยอยู่เนี่ยมีชีวิตชีวา และจะเพิ่มอายุไขที่ยืนยาวนั่นเองนะครับ อ่า มักซูดยามักซูดก็คือจุดมุ่งหมายยาก็คือของหะดีษบทนี้นะครับก็คือลาซิมกันละ ลาซิมเนี่ยแปลว่าจำเป็นอ่าลาซิมกันละก็คือจำเป็นอย่างแน่นอนจำเป็นอะไรครับซีฟะซีฟะจะต้องมีบรรดาคุณลักษณะอ่ามีเลขสองก็คือซีฟะซีฟะคือบรรดาคุณลักษณะ นะครับตัรซบุตตัรซบุตก็คือดังกล่าวอีตูนั้น ดังกล่าวดังกล่าวอะไรล่ะดังกล่าวก็คือนี่เลยทั้งสามอย่างบารฮุบงรอฮิมเอลอบาระไงดานเอลอบารจีรอนทั้งสามอย่างนั้นน่ะก็คือนะครับเราจำเป็นจะต้องมีคุณลักษณะที่ดีที่ผ่านมาทั้งสามอย่างนั้นนั่นเองนะครับยังมานอยังแปลว่าซึ่งมานอก็คือที่ซึ่งที่ sangat sangat อ่า sangat แปลว่าอย่างมากมากอย่างมากมายนะครับ sangat sangat ก็คืออย่างมากหรือว่าอย่างจริงจังอย่างเด็ดขาด memberi memberi แปลว่าให้ อ่าฟาอิดะให้อะไรครับฟาอิดะคือคุณประโยชน์ คุณประโยชน์หรือว่ายังประโยชน์นั่นเอง Sangat sangat memberi faedah มันจะให้ประโยชน์อย่างมากมายให้ประโยชน์แก่ใครล่ะกับปะดะนี่ไปยังกับปะดะแปลว่าไปยัง ไปยังมุชารอกัตก็คือสังคมนั่นเองสังคมของใครมนุษยอก็คือมนุษย์มนุษย์ก็คือพวกเราทุกๆคนนั่นเองนะครับ จุดประสงค์หรือว่าจุดมุ่งหมายของหะดีษบทนี้เนี่ยก็คืออ่า คืออะไรครับคือ จำเป็นอย่างแน่นอนที่เราเนี่ยจะต้องอ่ามีคุณลักษณะแล้วก็ฝึกฝนตัวเองเนี่ยให้มีคุณลักษณะดังกล่าวก็คือจะต้องรู้จักสานสัมพันธ์เชื่อมต่อแก่เครือญาติของเรานะครับเครือญาติแล้วก็จะต้องมี อ่ามารยาทคุณลักษณะอุปนิสัยที่ดีงามและจะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วยมีอะไรก็รู้จักเผื่อแผ่เพื่อนบ้านของเราทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยทำไมครับดังเช่นที่ผ่านมาก็คือจะทำให้ หมู่บ้านชุมชนของเรามันเกิดมีชีวิตชีวาขึ้นมาและเพิ่มพูนอายุไขที่ยืนยาวขึ้นมาอ่าก็คือจะได้รับคุณประโยชน์จะเกิดการยังประโยชน์ที่ดีงามในสังคมแห่งความเป็นมนุษย์นั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นมีอะไรเนี่ยก็เผื่อแผ่กันเพราะการที่มนุษย์ในชุมชนหนึ่งชุมชนใดเนี่ยทุกคนเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับซึ่งไอการแตกต่างกันเนี่ยที่จะทำให้เราเนี่ยรู้จักเผื่อแผ่และแบ่งปันกันอ่าเราลองนึกสภาพดูว่าถ้าหากว่าในหมู่บ้านหรือว่าในชุมชนของเราเนี่ยทุกๆคนต่างมีเหมือนเหมือนกันมีเงินเท่าเทียมกันสิ่งของที่เรามีคนอื่นก็มีสิ่งของที่คนอื่นเขามีเนี่ยเราก็มีแล้วดังนั้นเนี่ยอ่าถ้าเกิดว่าสังคมเราเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยดังนั้นเราก็ไม่มีใครที่จะต้องการใครเราก็จะอยู่กันตัวใครตัวมันอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ฮิกมะห์ของการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงทำให้แต่ละสังคมเนี่ยอ่าเต็มไปด้วยกับอ่าบุคคลยากจนบ้างรวยบ้างบุคคลที่มีความรู้บ้างบุคคลที่มีความรู้น้อยบ้างเนี่ยก็เพื่อที่ว่าสังคมเราเนี่ยจะได้เชื่อมต่อสานสัมพันธ์กันเอาอ่าบางคนก็มีความคิดแบบหนึ่งบางคนก็มีแนวคิดอีกแบบหนึ่งซึ่งแนวคิดที่แตกต่างกันก็เป็นเช่นเดียวกันที่จะทำให้เราเนี่ยมาแลกเปลี่ยนความคิดแต่ละคนแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันเนี่ยทำให้มันได้เกิดการสานสัมพันธ์การเชื่อมต่อการมีความสัมพันธ์ที่ดีงามซึ่งกันและกัน คนรวยเนี่ยก็แจกจ่ายสิ่งที่มีบริจาคทานให้แก่คนยากจนคนที่มีความรู้เนี่ยก็เอาความรู้เนี่ยไปสอนไปเป็นผู้นำแก่บุคคลในชุมชนนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็เกิดการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนกันภายในสังคมทำให้เกิดการสานสัมพันธ์ที่ดีงามในสังคมที่เราอาศัยอยู่นั่นเองนะครับ อ่าเรามาดูตรงนี้ครับเรามาดู ตรงนี้สักนิดหนึ่งอ่าเราดูสังเกตดูคำว่ารอฮิมเนี่ยรอฮิมรากศัพท์รากศัพท์มาจากคำว่า อ่าเราลองสังเกตดูคล้ายๆกับคำว่าอะไรครับ อ่าเราจะผ่านมาแล้วผ่านมาแล้วใน ทุกๆวันเราอ่านอะไรครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าทั้งอัลเราะห์มาน และอัลเราะฮีม ทั้งหมดเนี่ยมีที่มาจากคำว่ารอห์มะห์นั่นเองนะครับ คำรอห์มะห์เนี่ยในหลักภาษาคือเป็นรากศัพท์นั่นเองรากศัพท์ของทุกทุกคำที่แตกออกไปโดยมี คำพื้นฐานของตัวรอตัวคาตัวมีมนะครับอย่างเช่นในคำกริยาก็รอฮิมะยะรอฮามุอ่ารอฮิมะแปลว่าเมตตามีความเมตตานะครับซึ่งอัลลอฮ์เนี่ยให้ฮิกมะห์ในการใช้คำว่ารอฮิมเนี่ยซึ่งแปลว่าเครือญาตินะครับ ซึ่งการเป็นเครือญาติเนี่ยนั่นก็คือเป็นความเมตตาแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าบุคคลใดที่เชื่อมต่อและสานสัมพันธ์กับเครือญาติของเขาเนี่ย เขาก็จะได้รับการเชื่อมต่อกับรอห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับและบุคคลใดเนี่ยตัดขาดตัดสัมพันธ์กับเครือญาติก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยตัดขาดความเมตตาความรอห์มะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออกไปนั่นเองนะครับ อ่าหะดีษบทนี้เนี่ยได้ชี้ให้เห็นถึงอะไรครับได้ชี้ให้เห็นถึงการที่เราเนี่ยจะต้องยึดมั่นในสบับอัสสบับก็คือสาเหตุ ซึ่งสาเหตุเนี่ยจะนำไปสู่ ผลลัพธ์ผลลัพธ์นั่นก็คือมุซับบับนั่นเอง อัสสบับุกับมุซับบับุ อ่ามุซับบับ อ่าเติมอลิฟลามไปหน่อยนะครับ อ่า สาเหตุนำไปสู่ผลลัพธ์นั่นก็คือสิ่งที่อ่าเป็นผลเกิดมาจากสาเหตุนั้นนั่นเองนะครับอ่าทุกทุกสิ่งทุกอย่างในดุนยาเนี่ยเราไม่สามารถไปถึงผลลัพธ์ของมันนอกจากเราจะต้องผ่านสาเหตุหนึ่งสาเหตุใดที่เป็นสื่อกลางนำไปสู่ผลลัพธ์ของสิ่งนั้นๆนั่นเองนะครับดังเช่นหากเราเนี่ยอยากจะมีความร่ำรวยเนี่ยเราก็จะต้องอ่าแสวงหาปัจจัยยังชีพนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่นำไปสู่สาเหตุแห่งความร่ำรวยเช่นเดียวกันตรงนี้เนี่ยท่านนบีก็ทรงบอกเราถึงสาเหตุที่จะทำให้หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านที่ดีงามและสาเหตุที่นำไปสู่อายุไขที่ยืนยาวนั่นเองนะครับซึ่งสาเหตุที่จะนำไปสู่อายุไขในหะดีษนี้คืออะไรนำไปสู่อายุไขที่ยืนยาวและนำไปสู่ครอบครัวอ่านำไปสู่ชุมชนหมู่บ้านที่มีชีวิตชีวามีความสุขในหมู่บ้านนั้นก็คือทั้งสามอย่างก็คือการสานสัมพันธ์กับเครือญาติพี่น้องของเรา นะครับการมีคุณลักษณะการทำจรรยามารยาทที่ดีการรู้จักขัดเกลา ปลูกฝังจิตใจที่ดีในตัวตนของตัวเองแล้วก็การเป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนี่ยการรู้จักแบ่งปันเผื่อแผ่การช่วยเหลือเพื่อนบ้านการช่วยเหลือเพื่อนบ้านเวลาที่เขามีความเดือดร้อนหรือว่าเขามีความต้องการมีกิจธุระสิ่งใดที่ต้องการให้เราช่วยเหลือเนี่ยเราก็ไปช่วยเหลือเขานะครับตรงนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านที่ดีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นสาเหตุสบับที่นำไปสู่มุซับบับก็คือนำไปสู่สังคมชุมชนที่มีชีวิตชีวามีความสุขและก็นำไปสู่การเพิ่มพูนอายุไขของบุคคลนั้นนั่นเองนะครับ อ่าดังนั้นเนี่ยเราอาจจะสงสัยว่ามันจะเพิ่มอายุไขของเราได้อย่างไรล่ะการเชื่อมสัมพันธ์กับเครือญาติหรือว่าการมีคุณลักษณะที่ดีงามต่างๆเนี่ยมันไม่ค้านเหรือกับอายะห์กุรอานเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ใน ซูเราะห์ยูนุสนะครับซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สี่สิบเก้าเนี่ยฟะอิซาจาอะอะญัลุฮุมฟะลายัสตะคิรูนะซาอะตันวะลายัสตักดิมูนอ่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงตรัสในอายะห์ในซูเราะห์ยูนุสว่าดังนั้นเมื่ออาญัลอาญัลก็คืออ่า อายุไขที่ถูกกำหนดของเขาเนี่ย ได้มาถึงแล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับไม่มีบุคคลใดคนหนึ่งเนี่ยที่จะยื้อมันออกไปได้สักชั่วโมงหนึ่งชักสักระยะเวลาหนึ่งสักเวลาสั้นๆเนี่ยไม่มีใครที่สามารถที่จะยืดเยื้อมันออกไปได้เพราะว่าอาญัลของแต่ละคนเนี่ยถูกกำหนดมาในอ่าในเวลาของแต่ละบุคคลนั้นแล้วและก็เช่นเดียวกันเนี่ยไม่มี บุคคลหนึ่งบุคคลใดเนี่ยที่จะอ่าเร่งรัดเวลาเนี่ยอยากจะอ่าไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอยากจะตายแล้วอ่าก็อยากจะเร่งรัดไม่มีบุคคลหนึ่งคนใดเนี่ยที่ทำแบบนั้นได้เพราะว่าอายุขัยแต่ละคนนั้นน่ะถูกกำหนดไว้อย่างสิ้นเชิงแล้ว แต่ว่าหะดีษบทนี้เนี่ยบอกว่าอะไรครับบอกว่าทั้งสามอย่างที่เราได้ร่ำเรียนกันมาเนี่ยได้ผ่านมาแล้วก็คืออะไรครับจะทำให้อายุขัยยืนยาว ตรงนี้เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไรนะครับตรงนี้เนี่ยบรรดาอุลามะเนี่ยได้อธิบายบอกมาว่าอายุขัยที่ยืนยาวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะได้ยืดอายุของเราเนี่ยออกไปนะครับแต่ว่าการที่เรามีอายุที่ยืนยาวเนี่ยนั่นหมายความว่าภายในอายุขัยของเรานั้นน่ะจะเต็มไปด้วยกับความดีงามต่างๆที่ เทียบเท่ากับว่ามันเกินจากช่วงอายุขัยของเรานั่นเองนะครับอ่าเราลองนึกสภาพดูว่าสมมุติมีร้านอ่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่ง อ่าเวลาเปิดตอนไหนเวลาเปิดสักเก้านาฬิกาครับอ่า เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ไปถึงตอน อ่าสามทุ่มเลยอ่าเลขเก้า อ่าสมมุติมีร้านค้าอยู่หนึ่งร้านมีช่วงระยะเวลาการเปิด สามโมงถึงสามทุ่มนะครับอ่าแต่ถ้าว่าทำไมครับบุกมีมีคนอ่าคนสองคนเนี่ยบุคคลหนึ่งเนี่ยมีเวลาเท่าเทียมกันที่เดินเข้าไปในร้านนี้แต่ละคนมีเวลาเท่ากันเลยที่จะเข้าไปอ่าจับจ่ายสินค้าไปซื้อของอยู่ในร้านร้านนั้นก็คือมีเวลากี่ชั่วโมงล่ะสิบสองชั่วโมงเท่าเทียมกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาที่จำกัดให้แต่ละคนก็คือสิบสองชั่วโมงแต่ว่าอะไรครับมีคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในร้านนั้นแต่ว่าจับจ่ายสินค้าได้สินสินสินค้าได้สิ่งของเนี่ยมากกว่าอีกคนหนึ่งบางคนอีกคนหนึ่งได้ไปแค่เท่านี้แต่ว่ามีเวลาเท่ากันนะครับ อ่านั่นแหละตรงนี้แหละที่เป็นการเปรียบเทียบมองให้เห็นภาพว่าแม้อายุขัยเท่ากันอ่าแม้ช่วงเวลาในการจับจ่ายสินค้าของแต่ละคนเท่ากันแต่ทว่ามีคนหนึ่งเนี่ยได้ของไปมากกว่า แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยได้ของไปมากกว่านั่นก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยใช้เวลาอายุขัยของเขาใช้เวลาในช่วงระยะเวลาตรงนั้นเนี่ยได้มากกว่าอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละอ่าเป็นความหมายของหะดีษบทนี้หะดีษที่บอกว่าเขาเนี่ยจะได้เพิ่มพูนอายุขัยของเขานั่นเองก็นั่นหมายถึงว่าอ่าอายุที่ถูกกำหนดมาให้แก่เขาเนี่ยเป็นอายุเท่าอ่าเท่าที่เขามีนั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับภายในอายุขัยของเขานั้นน่ะมันเกินกว่าช่วงอายุขัยของเขานั่นเองเช่นอายุขัยของเขาเนี่ยได้มา สิบอายุไขแต่สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันเกินจากสิบนั่นเองมันอาจจะเป็นยี่สิบหรือว่าเป็นร้อยเท่านั่นเองนะครับ ตรงนี้แหละนะครับที่เราจะได้นำมายึดถือปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับ เหมือนกับที่เราเนี่ย ได้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ขอให้เราเนี่ยได้มีอายุไขที่ยืดยาวนะครับนั่นก็หมายความว่าเนี่ยเราได้ขอพรต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงโปรดประทานอายุไขของเราเนี่ย บทประทานในช่วงชีวิตของเราที่ได้มาเนี่ยที่อัลลอฮฺทรงประทานช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยโดยมีระยะกำหนดเวลามาให้แก่เราแล้วเนี่ยให้เราได้รับสิ่งดีงามอย่างมากมายในช่วงชีวิตนั้นให้เหมือนกับว่ามันเกินอายุไขของเราไปอีกขอให้เราเนี่ยได้มีอีหม่านได้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺตะอาลาได้ทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์อย่างมากมายมากกว่าที่เราเนี่ยได้ถูกกำหนดอายุไขมาเท่านั้นนั่นเองนะครับ เราลองสังเกตดูนะครับในชุมชนเนี่ยในหมู่บ้านเราหรือว่าบุคคลที่เรารู้จักเนี่ยในอุลามะทั่วโลกเลยก็ตามบางคนเนี่ยอายุเขาเนี่ยอายุอย่างมากมายเลยเขามีอะไรครับอายุเท่ากันมีหลายคนบางคนเนี่ยอายุเท่ากันแต่ว่าบางคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่อีกบางคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่อ่อนล้าอ่อนเพลียทำอะไรก็ไม่ไหวนะครับเราจะเห็นชัดได้เลยว่าบุคคลที่อายุเยอะแต่เขายังมีร่างกายที่ไหวเนี่ยเขาก็สามารถที่จะทำอิบาดะห์ทำอะไรครับทำอิบาดะห์ต่างๆละหมาดนู่นนี่ได้อย่างมากมายในสิ่งที่เขาจะได้ทำให้ตัวเองเนี่ยใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺตะอาลาแต่บางคนเนี่ยมีร่างกายที่ไม่ไหวและร่างกายที่แย่การที่เขาอยากจะไปละหมาดเหมือนกับตอนที่เขาเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็ก็ไม่ได้แล้วเห็นไหมเราเห็นไหมเนี่ยอายุแค่เท่ากันแต่บางคนเนี่ยมีช่วงระยะเวลาในการทำอิบาดะห์มากกว่าแต่บางคนเนี่ยช่วงเวลาระยะ ระยะเวลาในการทำอิบาดะห์ของเขาเนี่ยมันน้อยลงไป ใช่ไหมครับอ่า อย่างเช่นอะไรอีกล่ะอย่างเช่นเนี่ยเราลองดูว่า อ่าหากเราเนี่ยได้มีอายุเราสมมุติเรารู้ว่าเราเนี่ยถูกกำหนดอายุมาแล้วสิบปีแน่นอนว่าในช่วงปีที่เก้าถึงปีที่สิบเนี่ยเราคงจะเต็มที่อย่างมากมายนะครับในการที่เราจะกลับไปสู่อัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยอย่าง อย่างอะไรครับอย่างมีอีหม่านที่สมบูรณ์เต็มเปี่ยมที่สุดนะครับแน่นอนเนี่ยดังนั้นเราขอพรต่ออัลลอฮฺตะอาลาเลยเนี่ยว่าขอให้เรามีอายุที่ยืนยาวนั่นก็หมายความว่าขอให้เราเนี่ยได้ใช้ช่วงระยะเวลาในอายุขัยของเราที่เรามีเนี่ยได้เต็มที่แล้วก็มีความสมบูรณ์มีความเปี่ยมล้นไปด้วยกับการทำความดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยการได้ใกล้ชิดการได้แสวงหาความรู้ในช่วงชีวิตหนึ่งที่เราได้รับได้มอบได้รับมอบมาจากอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยให้เราได้มีชีวิตอยู่บนหน้าผืนแผ่นดินดุนยานี้นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะจบหะดีษที่สามไว้เพียงเท่านี้และอินชาอัลลอฮ์ใน คาบหน้านะครับเราก็จะมาได้เข้าสู่กันในหะดีษบทที่สี่นั่นเองนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัล Al-hidayah วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์